เราก็จะไปขั้นตอนการเสนอราคานะครับอยู่ที่ step ที่สี่นะครับสมมุติว่าเรากดปุ่ม step ที่สี่ในการเสนอราคาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น บี โอ คิว ตัวเมื่อกี้ที่เรา ได้ดูนะครับก็จะมี เป็นงานกรอกราคาอย่างเช่น งานเบื้องต้นนะครับสองร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับก็จะมีเรื่องของค่าวัสดุค่าแรงถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเป็น unit cost นะครับหรือเราสามารถมากดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็นราคาเหมาได้ถ้าเกิดเราไม่ได้แยกค่าวัสดุกับค่าแรงนะครับสมมุติว่างานเบื้องต้น มีค่าวัสดุตัวนี้เนี่ย สองร้อยบาทนะครับแล้วก็ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับระบบก็จะคำนวณตรงนี้ออกมาให้เลยนะครับแล้วก็ตรงหมายเหตุเนี่ยเราสามารถใส่หมายเหตุไปได้ว่า ในราคานี้เนี่ยสมมุติว่าผมเขียนว่า ไม่รวม งาน protection นะครับผมก็ใส่ไป protection ก็สามารถใส่ไปตรงนี้ได้นะครับงานพื้นนะครับสองร้อยห้าสิบตารางเมตรสมมุติว่าตรงนี้ผมอยากจะใส่เป็นราคาเหมาผมก็มาใส่เป็นราคาเหมาตรงนี้ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็เหมาเหมือนกันอยู่ที่ สามหมื่น บาท นะครับแต่ว่าผมจะให้ทิปส์เล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ การใส่ ราคาที่มันเป็นเหมาเนี่ยกับเป็น unit cost เนี่ยที่เป็นแยกระหว่างค่าของกับค่าแรงเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของจิตวิทยาเวลาที่ลูกค้ามาดูนะครับการแยกรายละเอียดเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นว่าโอเคเราได้แตกรายละเอียดให้ลูกค้าดูแต่ถ้าเกิดเราเหมาเนี่ยบางทีลูกค้าก็จะไม่รู้นะครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดเวลาเราไปเปรียบเทียบกับผู้รับเหมารายอื่นเนี่ยที่เขาอาจจะใส่รายละเอียดมา ละเอียดกว่าเนี่ยเราก็อาจจะมีความเสียเปรียบเขานะครับแต่ว่าตรงนี้ก็สามารถใส่ไปได้สองอย่างนะครับอ่ะสมมุติว่าตรงนี้ผมผมใส่ไปให้ครบนะครับผมใส่ไปให้ครบ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วระบบมันก็จะคำนวณออกมาเองว่าราคารวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะใส่ส่วนลดให้ลูกค้าหรือเปล่าสมมุติว่าผมอยากจะปัดเศษกลมๆนะครับผมก็ให้ส่วนลดลูกค้า เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทก็จะลงเลขกลมๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มาดูว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะเอาภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าถ้าเกิดจะเอาเนี่ยเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับระบบก็จะคำนวณให้เสร็จเลยนะครับในการบวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเราสามารถใส่หมายเหตุอื่นๆเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นผมอาจจะบอกว่า ราคา ดังกล่าวนะครับ เป็นไปตาม สเปค เป็นไปตามสเปค ที่กำหนด ไว้ตามแบบเท่านั้นนะครับผมก็ใส่ไปแล้วเสร็จแล้วผมก็กดบันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลอ่ะอันนี้เราก็จะ บันทึกราคาตรงนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็สามารถมาแก้ไขนะครับเราสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดบันทึกข้อมูลใหม่นะครับก็เป็นอันจบของอการเสนอราคานะครับ